สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนในเมืองที่มีขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับผม คิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองพี่น้อง นี่ครับผม อ่า ว่าวดวงนี้ก็คือสิจำกันได้เนาะครับมันแต่ก่อนมันเป็นว่าวจุฬายักษ์ครับ บัดที่นี่เอามาเฮ็ดมามาแปลงเป็นอัน ว่าวนกพี่น้อง ลองเบิ่งครับมันจะขึ้นให้บ่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งจังมาจวดจวด เบิ่งพี่น้องนะ อ่าไล่เสียกมาแล้วครับผม เนี่ยเป็นว่าวนกเนาะครับ ตอนแรกเป็นว่าวจุฬาแปลงมาเป็นว่าวนกครับ เบิ่งครับว่าสิขึ้นไหนบ่ เออลงแล้วทางนั้นแต้ว <laughs> ลงแล้วพี่น้อง ล่มหมด นี่ครับ เบิ่งครับดวงหนึ่ง ลงค่าหมองนะครับนะ ล่มหมดคือจังไดบุ
ต้มหมด ต้มบ่มีเราก็เรียนคือว่าให้คนเรียนเบาให้ลงอยู่
ลงจักเสียไปดวงเนี่ย
บ่เออ
โอ้แก้วเถอะวะ นี่ครับ ตัวว่าท่านผูก โอ้ยมันหนักมันหนักว่ามันหนัก เฮ้ยว่าอ๋อมักใส่ว่าท่านลงจักเทียอยู่ตาบัก <laughs> ว่าว่าว่ามีหางว่าท่านลงจักเทียอยู่ เออ เออ <laughs> เบิ่งเบิ่งแล้วก็ขึ้นจากหัวแม่นบ่ <laughs> มันหนักหางกับพ่อแห้งแล้วน่ะแล้วลงไปหางดึงวาวลง อืม จวดครับวาวนก <laughs> เดิน นะครับเจ้าของวาวดวงนั้นนี่พี่น้องอุ้ยบ่อยากบอกเลย แล่นอยู่มัดมือพี่น้อง ว่าจะมีลม <laughs> เออใจหักคักอีหลี ไอ้ว่าแล่นวาวนี่แล่นอยู่มัดมือ สนุกขาดไหนก็เอาลงแล่นใหม่ คันว่าจะมีลม <laughs> แล่นผู้เดียวแล่นสองดวงพี่น้องคิดเบิ่งเอาแล้วใจรักซ้ำใด นะใกล้สิได้บินแล้วครับนี่ ใกล้สิได้บินแล้ว เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนบินนำกันครับ
นอกไหม
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามก่อนตอนนี้ว่าวเจ้า
อัดบ่นี่
ว่าวเจ้าว่าท่านลงจากเทียนี่บอกพ่อพี่น้องกันนะว่า
เอ้ยมือละก็บอกแล้วต้องวาดนี่แหละ
ไปเฮ็ดสูตรใดเดี๋ยวมันขึ้นอยู่ได้คักได้เนี่ยแต่ว่าวว่าวลูกป้องบ่มีหาง
นี่ไง วาด จักโมง หมู่บ้านธรรมดาจักโมงวะ เสียวขวบเก่าเลยนะ
สิเอาพวกเก่าเลยว่าซะ
จังเสียวลง เปลี่ยนสนูอีกสนูมันดังพอดี
พุ่นพี่น้องว่าวลูกป้องบ่มีหางตั้งแต่มื้อวานนี่บ่ทันได้ลงของแท้อีหลีครับผม
เฮ้ย
บ่ลงดอกหมุนติลิวติลิวอยู่หั่นล่ะ
เออ
อย่าสว่าว่าว่า
มันถึกสูตร
มันถึกเอียงก่อ
มันถึกสูตร
มันถึกสูตรสูตรฟุกมาเลย
บ่มีฟุกเด้อสูตรนี้เลย ไปได้ไหนมาหันนี่
พูดพี่น้อง
คือได้ยินแต่เสียง
ของใหญ่เองพุ่นของเรา
อ๋ออึ้งแต่เสียงมาหัน
อืม
เสียงมันโดนใจเปิ้นนี่นี่
นี่ครับ ดวงนี้สิขึ้นแล้วพี่น้อง
เอาหมองได้ดิ
นี่ฮะสิขึ้นแล้วครับ เมื่อนี้เป็นว่าวนกครับผมตอนแรกมันเป็นว่าวอ่า ว่าวจุฬายักษ์ครับผมนี่ปีว่าวจุฬายักษ์กันผู้ใดติดตามผมก็อาจจะเห็นจุฬายักษ์เนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้เอามาแปลงเป็นนกพี่น้อง
โอ้ย
เพราะว่า
โอ้
จุฬายักษ์
ยขึ้นมากู
โว้ยเยาเยาว่าจังสั้นทีล่ะ พุ่นอันนั้นจอบล้มอยู่ปะอันอันเงาไม้พุ่นพี่น้องจอบล้มอยู่เงาไม้ครับสิสิซัดเรา <laughs> เอาเลยเดี๋ยวนะเอา
โอ้ยเอา ดึก เอาใกล้ๆก่อนนำ
นี่ครับเอาลุ้นไปแล้วกันพี่น้องชาวว่าวว่ามันสิขึ้นไหนบ่ครับว่าวไม้แล้วพี่น้องเนาะเป็นว่าวไม้ ว้าว เอาเอาเอา
บอกแล้วว่ามันหมุน
อ้าเธออ้าวแต่ละคนเหรอ
มันหมุนมันหมุน
เอาเลยล่ะเฮ้ยเอาเลย
ยังแข็งอยู่
โมเมนมันนั่น
แข็งแข็งแข็งจัดลงหนุกเลย
มัน มันเบาแหมมันเบาไปเอาสนุมาใส่
สองขั้นเลยวะ
เอาสนุอันขั้นเก่ามันน่ะมาขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่นะเอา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 
ไม่จะว่าซื้อ
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว มาไปมาไป เอาจวด ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้น <laughs> มันขึ้นแต่ละเดียวเฮ็ดจังซี่บ่ โอ้ย เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอา ปล่อยปล่อยกันมีคนมาเรียนขึ้นแล้วด้วยนี่ อ้าวโอ้ยหากลัวเอ้ยมียังสิเป็นจังซ่า โอ้ยสนุกสนุกสนุก โอ้ ตัดมาเบิ่งว่านกครับผม
เออ เออ
โอ้ยสนุกคือบ่ใส่
เออ
ไปแล้วครับผม
โอ้ยหนักโพดหนักโพดหนักโพดแก้วแก้ว
ผ่านผ่านเอาสนุกใส่
เรียกได้ว่ายักเรียกได้ว่า บ่ทันได้ผ่านนี่เบิ่งซ้ำนี่ บ่ทันได้ผ่านหนักโพดมันหนักโพด หนัก
หนักอีหยัง
อ่า อ่า
ฮะ มันก็ขึ้นมาอยู่ดินั่น มันเบาขันมันหนักมันคือสิหมุน
หนักหัวแม่
แม่นบ่ มันเบามันคือสิหมุนวาวเซ่วาวเซ่ เงินไปน้ำลม
โอ้ย
เอาแล้วเอาลงมาเหมือนกันมันแล่นขึ้นนี่ลีวะ
บอกนี่มันไป
ตึง ตึงโอ้ยแจ๋ว
แล่นเลยแล่นเลย
โอ้ยมันก็ คือว่า เนาะ
เอาเอา รถ
แจ๋ว
เห็นปะมันนั่งหัวมันเบาหัว บาดมันนิ่งเนี่ยบาดเนี่ย เอามาเอามาเอาลงเอาลงใส่หัวไปไหมแก้วเลยบาด
ปรับ ปรับตวงปรับตวงปรับตวง
พอได้ปั๊บก็ไม่หมุน
โอ้ยบางไงมันเซ่น่ะนะปรับตวง
มันไม่หมุนแล้วเห็นว่าน่ะ เอา
เอา
ถ้าว่างี้เอาพี่น้องเป็นพยานไล่สดอยู่ว่า
ไล่อยู่ไล่อยู่
ว่าหันจะวางไหน เบามันหมุนนี่มันเบาหัวมันว่า บานนี้ ผมว่ามันนั่งหัวแล้วหัวลงนี่ มันคือไปแบบนี้เอา โอ้ย
โอ้ยโอ้แม่นหรอก
เห็นบ่
<laughs>
ว้ายว้าย
เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าน่ะนะเห็นว่าน่ะนะ
เห็นยัง
ว่ามันเซ่ว่ามันเซ่ปรับตวงขึ้น
ว่ามันหมุนเลยดิล่ะ ว่ามันหมุนเลยดิล่ะ แก้ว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 เอาลงมาเอาลงมา อีกาสิบยายอนเด้อ หลังคาเขาเด้ เงือมันย้อนนี่เทีย ที่ตายวะ หลังคาเฮียนไผโน่
เราลงไปได้
สันไทยแพงอยู่ดิ
ต้องปล่อยให้ตึงเสียก่อนจะจะกันนี่ไหม โอ้ย อีกาดำครับผมอีกาดำขึ้นไปแล้วนกอีกาดำ วาวไหมครับผมปรับแต่งอยู่
โอ้ยเฮียนไผโน่ เฮียนไผโน่ สนุกกับมัดว่าแน่นมาเลยเอาเดี๋ยวดังดังมันขึ้นย้อนมัดสนุกว่าแน่นนี่วะ
อ๋อเป็น คือเป็นสั้นคือเป็นสั้น จวดจวด
โอ้เสียงเขามีวันเว้าจุกว่ะ
มันนั่นมันดึง
เฮ้ยแต่ว่าส่งหนีงามว่ะ
มันดึงมาได้ไหมมันมันสาวลงมาได้เพราะว่าลมมันแห้ง
ไอ้ส่งหนีงามว่ะ ต้นดมปีกายมันงามดิ
โอ้ขึ้นเสยวะพี่น้อง
แก้วแก้วแก้ว
แต่ว่ามันเสียนิดน้อยอยู่มันต้องปรับอยู่
เออ
ปรับตวงอยู่
อามอามเอาลงอาม แม่งมันปล่อยเลยวะ
โอ้แล้วเรามีสนุนี่แหม่
เดี๋ยวสวากายไว้มันลงเองเด้อเฮี้ยนผู้ใดผู้นั่นน่ะ
นั่นน่ะแล้วมาแล้วมันว่ามันมูมันมันมาเลยว่าแล้วมาวะ
เอาเออเหลียวมาอีหลีวะ เสียงใกล้ก่อยที่ไหนวะ
โอ้ขึ้นเสย
แก้ว นี่เสียงใกล้ก่อยวะ
ไก่ยังนี่มาก่อย แจ๋วพี่น้องขึ้นเสยครับผม มวนมวนครับผมเรียนวาวบอกพี่น้องกันนะ
เป็นไรบ้านี่ล้างหัวก็เบาหัว บอกให้เอาเอาอันนี้เขาเขาฟังนี่เขาอยู่เขาตัดสินเลยเลยเนี่ย เศร้าเถียงกันบ้านี่
เล่าเสียงเล่าเสียงเอา แสดงว่ามันหมุนลงนี่มันหนังหัว
เออ
ว่างานในโม่เจ้าเอายับยับสนุลง
เออ
มันเลยอยู่ได้
แต่ว่ายังเซ่อยู่
แต่ว่ามันเสียขวนนิดหน่อยอยู่ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็อ่าเอาไว้เท่านี้แหละครับผมพ่อเป็น
แต่ว่าลมแห้งนี่ลงเลยนี่
กระแสบาดยาสวาบ่แห้งอยู่ทั้งหมด
บอกเขาลมแห้งนี่ปักลงแท้
อืมเอาพี่น้อง จวดจวดครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
คือบ่ลง ตายว่าบาทนี่ ราคาผู้ใดผู้นั่นน่ะ ราคาผู้ใดผู้นั้นว้า เต็มรอบโอ้
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วปีกดำหางปีกดำมาหางขาว
บ้านนี้